หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่วัดบ้านเกิดนะครับ วัดบ้านเชียงเครือนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมมาช่วยเตรียมงานนะครับ เพื่อจะรอพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ ยกช่อฟ้าตัดหวายนะครับเนี่ย โอ้ มาสู่มื้อเลยบ่เนี่ย สาธุอนุโมทนานะครับ โอ้ โยมพ่อก็มาตลอดตัวเนี่ย สาธุ สาธุ นี่นะครับ นี่โยมมาช่วยกันนะครับ เตรียมงานนะครับ ยกช่อฟ้านะครับ ฉลองอุโบสถนะครับเนี่ย สาธุ <laughs> แข็งแรงดีอยู่เนาะ ยังหนุ่มหล่อเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะ พระอาจารย์พระครูนะครับ สาธุ สาธุ มาดูแลงานตลอดนะครับเนาะ นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตามาดูแลงานนะครับ นี่ครับ โยมวัดเชียงเครือนะครับ ทั้งหมดนะครับเนี่ย เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ โอ้ ไม่รู้ใครนะครับนี่ หนุ่มหล่อนะครับ ดีเจหนุ่มรูปหล่อนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ใครนะครับ เพื่อนกับผมอาตมาภาพเองนะครับเนี่ย โอ้ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ มาดูแลงานตลอดบ่ครับ สาธุนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตานะครับ มาเตรียมงานนะครับ เพื่อจะได้พุทธาภิเษกสมโภชนะครับ ฉลองอุโบสถการเปรียญ ตัดหวายลูกนิมิต หลายอย่างมากประการนะครับ กลัวจะไล่ไม่ถูกนะครับ เด้อ วันแรกนี่ยกช่อฟ้านะครับ เด้อ ยกช่อฟ้า <laughs> ลืมแล้วนะครับ เมื่อตะกี้พูดอยู่นะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่ จะขลังไม่ขลังก็อยู่ที่ญาติโยมที่มาช่วงเรื่อยงานนี่นะครับนี่ กำลังทำด้ายสายมงคลนะครับ เด้อ นะครับ คัดแต่คนอายุน้อยๆนะครับ มาทำด้ายสายมงคลนะครับ เพื่อจะได้เข้มได้ขลังนะครับนี่ เด้อ สาธุ ตั้งแต่ตั้งวัดมาก็มีปีนี้ปีเดียวนะครับ พิเศษที่สุดนะครับเนี่ย